มองยก
เตรียมตัวลุกลงเดียวนะ
ตีครับตีเขา เพชรมาลัย
วันนี้มา เป็นไงบ้างครับโอ้โหวันนี้
เดี๋ยวน้องชาย
ครับผม วันนี้เกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบผ่านว่าไง
เกือบผ่านแล้ว
เกือบผ่านแล้ว
อาชีพอะไรอะถามก่อนนะ
อาทิตย์ 120,000ครับ
โอ้
เสียดายเลยครับ
ครบ 5 ยกเรามองว่าเราน่า
เสียดาย
ก็มองว่าเป็นตัวเดินครับ
ว่าเดินเปิดเกม
ครับผม เรามาพลาดล้มยกสุดท้าย
ถ้าจังหวะที่เราโดนเขาเกี่ยวล้มถ้าจังหวะนั้นไม่เกิดขึ้นเกมจะ
ครับไม่ก็น่าจะผ่านแล้ว
แต่ว่า
จะเป็นเกม
เบียดมาเราโดนเกี่ยวล้มลูกนั้นเนี่ยที่ทำให้กรรมการต้องตัดสินเสมอ
ครับใช่ครับเกี่ยวล้ม นิดเดียวเลยครับ
มันได้แค่เสมอนะ
แต่ ใช่แต่ว่าเราโดนเกี่ยวล้มลูกนั้นขึ้นมาเราก็ได้เข่าอีกชุดใหญ่ๆเหมือนกันนะ
ใช่ครับ น่าจะให้ลูกขยันบ้าง
ถ้าเดินแต่ยกแรกเลยวันนี้นะเปิดเกมในยกแรก
ก็อยากชนะเหมือนกันครับวันนี้
เรามองว่าเราก็ไม่ได้แพ้เขาลูกไหนใช่ไหม
ครับไม่ได้แพ้
อาวุธไหนเลยที่เรามองว่าเราชนะเขาเนี่ยลูกเดินด้วย
ก็ลูกเดินครับขยันแล้วก็ ขยัน เดินขยัน
เสียดายฉีดแสนกว่านะ มีโอกาสเจอหน่อยไหม
ก็มีโอกาสนะครับ
เขาบอกว่าขอ 112เราว่าไง112เราทำได้ไหม
แล้ว 112ก็ <laughs> ดูกันครับ
ชิงแชมป์ไปเลยนะ112
เสียดายพอใจผลงานตัวเองไหมน้องวันนี้
ก็วันนี้พอใจครับทำเต็มที่แล้วครับผม
อาวุธไหนที่เราต้องปรับปรุงแก้ไข
ก็ยืนดีๆหน่อยครับ นี่
จังหวะเข้ามันยังพลวดพลาดไปใช่ไหม
เข้ามวยหลวมเกิน ครับ
แล้วคู่ชกเราหนักใจยกไหนอาวุธของเขา
แต่ยก3ยก4ครับผม เขามาสู้เขาครับ
พอสู้เขานี่ พอสู้เขาก็ทำให้เรา
แม่น
ยากหน่อยใช่ไหม
ครับผม
แล้ว บรรยากาศสิ่งแวดล้อมนี่วันนี้เสียงเชียร์ดังเหลือเกินเนาะ
ครับ
อาชีพด้วยแสนกว่า
น่าจะ ครับ น่าจะผ่านนะครับ
เอก
น่าเสียดายฉีด
แสดง
เราเลย
อยากเจอกันอีกสักครั้งไหมน้ำหนักไหนดีเนาะ
เขาก็น้ำหนักเดิมก็ได้ครับ
แต่เขาบอกเขาขอสัก112เราทำได้ไหม
ก็ดูๆนะครับ ซ้อม
แต่112ทำได้ก็ขอชิงแชมป์เลยไหมเขาเองก็
ครับ
น่าจะครองแชมป์อยู่ใช่ไหมพี่เอก
ใช่ 112ไฟ
ใช่ครับ ใช่ยังคลองอยู่ช่อง
ชนะมังกรเหล็กวันนั้นนะ
น้องวันนี้อาชีพแสนกว่าได้เพียงตัวเลขอยากฝากอะไรถึงแฟนๆทางบ้านบ้างครับ
ครับ ก็วันนี้ ขอโทษด้วยครับวันนี้ผมทำได้แค่เสมอครับไฟหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับเต็มที่ทุกไฟครับ
ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับน้องครับผม
ครับผมขอบคุณครับ